ประเทศไทย จากมุมมอง ของคนต่างชาติคนหนึ่ง การแนะนำ สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำหนังสือเล่มนี้ เนื่องจาก ผมตัดสินใจเขียนหนังสือเรื่องประเทศไทย และจะทำหนังสือเสียงด้วย ที่จะลงใส่ใน YouTube ที่ คนที่รู้จักและคนที่ไม่รู้จัก ใครก็ดูได้ คนที่ไม่รู้จักผม ถามคำถามได้ว่า คนนี้คือใคร มาจากไหน ทำไมเขียนหนังสือเรื่องประเทศไทย เป็นต้น ดังนั้น แนะนำตัวเอง และแนะนำหนังสือก่อน ผมชื่อ Dénes Bischof ในประเทศไทยใช้ชื่อสั้นๆ เด คุณเด พี่เด น้องเด Teacher เด น้าเด เป็นต้น ใครเลือกชื่ออะไร ตามสบาย ผมเป็นคนยุโรปเกิดในประเทศฮังการี แล้ว อยู่กรุงเทพ ในปี 2010 เป็น1 ปี อยู่จังหวัดพัทลุงจากปี 2011 ถึงปี 2017 เป็น 6 ปี รวมเป็น 7 ปี หลังจากพัทลุงกลับบ้าน แล้วไปประเทศไทยอีกหนึ่งครั้ง ในปี 2019 อยู่อยุธยาเป็น1 สัปดาห์ และอยู่อ่างทองเป็นครึ่งปี 7 ปีแล้วอีกครึ่งปี กรุงเทพ พัทลุง อยุธยา และอ่างทอง เห็นอะไรใน7 ปีครึ่งนี้ เขียนลงไป ทำเป็นหนังสือ เป็นหนังสือที่จะมีหลายตอน ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะมีกี่ตอน เพราะว่าจะเขียนเรื่อยๆ ทีละตอน ทีละตอน แต่สิ่งที่บอกได้ตอนนี้ คือจะไม่เริ่มแบบตามลำดับ จะไม่เริ่มกับเรื่องกรุงเทพ เริ่มกับเรื่องอยุธยาก่อน อยู่อยุธยาแค่สัปดาห์เดียว เรื่องอยุธยาจะมี2 ตอน หลังจากนั้นจะตามลำดับ เชิญมาดูและสนุกกับหนังสือที่ชื่อ ประเทศไทยจากมุมมองของคนต่างชาติคนหนึ่งครับ